สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนรับเงินเข้าทูมิวเลตจากแอปตัวนี้นะครับเป็นแอปเล่นเกมเก็บสะสมคะแนนนะครับเราสามารถเอาคะแนนที่เราได้มามาถอนเข้าทูมิวเล็ตตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับถอนเข้าทูมิที่ได้โดยตรงเลยนะครับแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับจะเป็นนี่นะครับผมธนบัตรนะครับหรือว่าแบงก์สีเขียวนะครับสามารถถอนเข้าทูมิวเล็ตโดยตรงได้เหมือนกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาสอนรับธนบัตรเบื้องต้นกันก่อนเลยมากดที่ตรงนี้นะครับคาว่า id นะครับทุกคนตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับ 0243968เราจะได้ธนบัตรมาแบบง่ายๆแล้วนะครับตรงนี้นะครับทุกคนได้เฉพาะคนที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับและสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นเกมให้ดูนะครับเมื่อกดตรงนี้นะครับทุกคนเริ่มเกมนะครับก็สำหรับการเล่นเกมมันจะเป็นเกมผสมผลไม้แบบนี้นี่เองนะครับทุกคนจะสังเกตนะครับว่าถ้าเราเอาผลไม้เหมือนกันมาผสมกันมันจะเป็นคะแนนเหรียญแบบนี้นะครับต้องเอาที่มันเหมือนกันนะครับถ้ามันไม่เหมือนกันนะครับมันก็จะไม่ได้คะแนนนะครับ ตรงนี้สามารถเล่นได้ทั้งวันเลยนะครับใครที่นั่งรอว่างๆนะครับผมหรือว่าชอบเล่นเกมแนวนี้อยู่ก็สามารถนะครับผมเข้ามาเล่นได้ทั้งวันตรงนี้เลยนะครับก็ใครที่ยังไม่มีแอปเดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดกันก่อนนะครับทุกคนแล้วสำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมให้เข้ามาที่คำอธิบายนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับทุกคนที่เป็นลิงก์สีฟ้านะครับผมคำว่าแอปสร้างรายได้เสริมนะครับผมตรงนี้นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับผมลิงก์สีฟ้าตรงนี้นะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมคําว่ารับด่วนนั่นเองนะครับหรือว่าจะกดดาวน์โหลดตรงนี้ด้านล่างก็ได้เช่นกันนะครับผมนี่นะครับมันก็จะพาเราเข้าไปที่ Play Store นั่นเองครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับทุกคนหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับอย่างแรกนะครับให้เรามากดนะครับผมที่รูปนี้นะครับทุกคนเหมือนเป็นรูปคนนะครับแล้วก็จะเป็นตั้งค่ากดเข้าไปเลยนะครับให้เรานะครับผมเข้ามาลงทะเบียนก่อนนั่นเองนะครับก็จะมี Facebook แล้วก็ Google นะครับก็เลือกเลยนะครับผมว่าเราจะลงทะเบียนผ่านออะะไรรนนนััเงคบ เรียบร้อยนะครับทุกคนหลังจากนัครับผมที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็จะได้นะครับผมรับเป็นรางวัลมานะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทําการรีวิวนะครับผมแอปตัวนี้อย่างละเอียดนะครับมันเป็นแอปนะครับผมสร้างรายได้เสริมนะครับเล่นเกมเก็บคะแนนเหรียญต่างๆนะครับผมจากการทำธุรกิจนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับก็มากดตรงนี้ได้นะครับทุกคนที่เป็น ID เนะครับเป็นคะแนนแบงค์สีเขียวนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับเรานะครับผมสามารถใส่ ID ตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับทุกคนก็สามาใส่ไปตามนี้ได้เลยนะครับ102 43 968เนะครับเราก็จะได้มาอยู่ที่20คะแนนแบงค์เขียวตรงนี้นะครับสามารถกดส่งปุ่มสีเหลืองตรงนี้ได้เลยนะครับเราก็จะได้นะครับผมมาเก็บสะสมตรงนี้นั่เองนะครับนี่นะครับจะเป็นคะแนนแบงค์เขียวนะครับหรือว่าเป็นคะแนนเหรียญตรงนี้นะครับจะสามารถนะครับแลกเปลี่ยนเป็นอลเล็ตได้นั่นะครับวิธีการทํานะครับทุกคนจากการเล่นเกมนะครับก็มากดตรงนี้ได้นะครับปุ่มสีเหลืองนะครับผมคําว่าเริ่มเกมนะมันจะมีโฆษณาเดี๋ยวเรารอดูจนจบ หลังจากที่เราดูโฆษณานะครับผมจนจบแล้วนะครับเขาก็จะให้เรานะครับผมเข้ามาเล่นเกมนี้นะครับมันเป็นเกมนะครับผมผสมผลไม้ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับทุกคนวิธีการเล่นเกมนะครับผมก็ง่ายๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ ก็พยายามนะครับผมผสมผลไม้อันที่เหมือนกันนะครับผมมันอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะคบเห็นไหมครับทุกคนแค่นี้นะครับเราจะได้รับเหรียญด้านบนตรงนี้มานะครับเห็นไหมครับเหรียญตรงนี้นะครับสามารถนะครับผมเก็บสะสมแลกเปลี่ยนด้านบนตรงนี้ได้นะครับสามารถนะครับผมเข้ามาดูรายละเอียดนะครับผมมันจะแลกเปลี่ยนเป็นทูมิลเลตโดยตรงเลยนนเองนครับแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับตรงนี้นะครับผมสามารถเข้ามาดูได้นะครับทําภารกิจต่างๆนะครับผมตามนี้นะครับเราก็จะได้รับเหรียญตามนี้ไปเลยนะครับผมเห็นไหมครับแต่ละภารกิจนะครับสามารถมาอ่านดูได้นะ ร,ร่วมผลไม้หรือว่าทำภารกิจรับหัวใจประมาณนี้นั่เองนะครับแล้วก็นะครับทุกคนจะมีตรงนี้นะครับผม รางวันนะครับรางวันนะครับถ้าเราเก็บนะครับผมคะแนนหัวใจนะครับตามที่กําหนดเราก็จะได้นะครับผมรับเป็นคะแนนแบงค์สีเขียวมันเองนะครับแล้วก็นะครับผมจะมีหลายฟังก์ชันมากมายนะครับสามารถมาดูได้นะครับผมดูโฆษณาประมาณนี้นะครับถ้ามันครบตามที่เขากําหนดไว้นะครับผมเห็นไหมครับ60วินาทีนะครับเราจะได้มาอยู่ที่5หัวใจนั่นเองนะครับผมดูนะครับว่านะครับผมมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับถ้ามันเต็มหลอดนะครับเราก็จะได้หัวใจไปนี่นะครับดูโฆษณาประมาณ60ิวิประมาณนี้นะครับแต่ว่านะครับผมไม่ต ต้องไปเล่นของเขานะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็นะครับทุกคน มีนะครับผมภารกิจมากมายนะครับผมว่าจะเป็นการเชิญเพื่อนแต่หลักๆมันจะเป็นการเล่นเกมตรงส่วนนี้นั่นเองครับสามารถเข้ามาเล่นเกมได้นะครับแล้วที่เข้ามาใหม่นะครับผมจะเป็นอันดับตรงนี้นะครับใครนะครับผมที่มีสกิลในช่องทางต่างๆนะครับสามารถนะครับผมเข้ามานะครับตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนแล้วนะครับผมสําหรับวิธีการแลกเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นตรงนี้นั่นเองนะครับเหรียญนะครับผมสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับสําหรับเหรียญนะครับทุกคนก็จะแลกเปลี่ยนนะครับผมถอนเข้าทูมูนิวเวลตได้นะครับคะแนนเหรียญมันก็จะะแลกตามนนี้เยครับ สามารถดูรายละเอียดได้นะครับแล้วก็จะมีแบงค์นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมสําหรับคะแนนแบงค์ตรงนี้นะครับมันจะได้ยากนะครับเพราะว่ามันต้องเชิญเพื่อนนะครับผมทำธุรกิจถึงจะสามารถถอนได้นะครับผมเลยแนะนํานะครับผมให้เก็บสะสมเป็นคะแนนเหรียญตรงนี้เอาแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้เลยนะ